บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาแล้ว
มาแล้ว
อร่อยไหม น้องพี่น้องพี่ขอพ่อกินหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณครับ โอ้โอ้เลอะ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 
ฮะเอ๊ะ
เจ๊จับ
คาเช่ คาเช่
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมามีเก็บให้เดี๋ยวมามีดึงให้
เนี่ย ผม
อ่าพี่พีนั่งก่อนเลย ปิดนี้ด้วยนะ จะได้ไม่หล่นลงมานะลูก ไม่ได้เดี๋ยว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 มา เดี๋ยวมามีเอาให้แป๊บนึง ร้องเพลงเลย นี่
วันก่อนเราได้ยินเพลงซ่าสันสันเปิดให้ลูกฟังอ่ะ ใครเปิดป่ะ
ไม่รู้
กระปุกอ่ะ
ไอ้ไก่ ได้ลอง โอ้โห โอ้โห Are you ready?
แต่น่ากลัว
Are you ready?
พี่
Ready.
อ่า
Okay.
พี่ค่ะ พี่ค่ะ
พิซซ่า พิซซ่า
พี่ค่ะพี่ค่ะ
ไม่ใช่พิซซ่าไม่ใช่ถูกต้องลูกเดี๋ยวมามีเอาเอาจานให้
พี่พายพี่พายพี่พาย
เป็นพายเหรอ
พี่พาย
เป็นไฟไหม
พี่พาย เอา
เอาครับ
ครับงูจิน ฮายุฮิ
หิวไหม หิวไหมลูก
ฮี
หิว
ฮะ ฮาไปพายฮาไปพายฮาไปพาย
มาแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยวสิมันนี้วางไว้มันจะได้ไม่หล่นไง
อ่ะ
ฮะ
หยิบใส่เลย
ฮะฮะ
ระวังร้อนนะครับ
ค่ะ
ระวังร้อนนะครับ ค่อยๆกินนะคะ เดี๋ยวมันมีมีนักเก็ตให้ด้วยลูก วันนี้เรากินอาหารฝรั่งกันเนาะ ดีไหมครับ มันมีเลือกอันนิ่มๆให้
แล้ววันนี้น้องพี่เป็นไงบ้างยังอื้ออยู่ไหม
ก็ไม่ก็คือ
ยังท้องเสียอยู่ป่ะ
ท้องเสีย คือเขาก็ถ่ายแต่ว่าแค่รอบเดียวไง
อะโถโถ โถ โถ
ไม่ต้องช้อนหรอกลูก อื้อหือ อร่อยถูกใจ
ไม่มาเจอใคร
อร่อยไหม อร่อยไหมลูก
อร่อยไม่รู้
ขอพ่อกินด้วยได้ไหมป้อนพ่อคำหนึ่ง โอเค โอ้โหเอามาจากปากเลยเหรอเอาชิ้นใหม่ๆได้ไหมชิ้นนี้หนูกินไปก่อน นี่รู้จักชิ้นใหม่ๆด้วย ไหนชิ้นไหนชิ้นใหม่ให้พ่อกินหน่อยโอ้ขอบคุณครับ
โอบีซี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 
อร่อย น้องพี่น้องพี่ขอพ่อกินหน่อยได้ไหม โอ้ขอบคุณครับ ใจดีจังเลย บีบซอสมะเขือเทศให้เขาจิ้มไหม
ได้เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวให้จิ้มซอสมะเขือเทศด้วย
อันนี้
เคยลองชิมยัง
ไม่เคย ตั้งใจถ่ายเลย
<laughs>
ถ้าใส่นี่แต่อันนี้
ซอสมะเขือเทศ
ว่าทำไมอันนี้มันน่าจะอันนี้ไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเอาซองนี้ก็ได้
นิดนึงเอาว่าซอสอันนี้มันอร่อย อ่านอันนั้นใช่ไหม
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตู้นี้ปะ ไม่งั้นเอาอันใหม่
Ketchup ลูก ไหนพูด ketchup สิ
ไอ้จ้า
Ketchup
มีไหม ไม่มีก็เอาใหม่
อ๋อมี เอ๊ะไม่มีหรอ
งั้นเอาใหม่อันนั้นมันหมด
ไม่นะพี่นุชออยยังเพิ่งกินอยู่เมื่อวานเลยอ่ะออยเพิ่งเอามาจิ้มกับไอ้ปลาทอดไอ้ หมดแล้วเหรอครับ
พี่พีกินหมดแล้ว น้องพียังเหลือเลย มาเดี๋ยวเราจะมาลอง ketchup ดีไหมดีไหมลูก
นี่พี่ตี นี่เรียกว่าซอสมะเขือเทศครับ
ซอสมะเขือเทศ
อ่ะกะพีก็มีซอสมะเขือเทศนี่มีให้ เอาเฟรนช์ฟรายจิ้มจิ้มซอสนะ
ดู
เดี๋ยวมีเอาเฟรนช์ฟรายเพิ่มให้
โอ้เขารู้จักจิ้มซอสด้วยนะ
อันนี้จิ้มนิดนึงลองชิมดูลูก อ่ะพี่ทีลอง
เป็นไงลูก อ่ะพี่ทีลอง
เอาใหม่
ketchup
พูดไหม
ชอบไหมลูก
ก็ค่ะ
ก็เนี่ย ketchup ใช่ลูกอยู่ไหน
เอามาไม่เห็นเลยตายแล
ออยพยายามหาเพราะว่าออยกลัวนี่แหละเดี๋ยวพี่นุชจะบอกว่า
้ว
<laughs> งูจะฉกอยู่แล้วไม่เห็น
เนี่ยใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ผักลูก ketchup ลูก
Ketchup
นี่ ketchup นี้อร่อย อันนี้ให้กิน
อ้าวโอเคโอเค
อืม อืมอันนี้
เยอะเลยนะ
อืม อืมอร่อย เรามานั่งกินพร้อมกันเลยดิ
อ่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่
<laughs> ตัวสั่นเลย เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหมครับ พี่ธีร์เปรี้ยวเปล่า
เยี่ยมมากเลย
โอ้โอ้เลอะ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 
ฮะเจ๊
แค่เฉ
ketchup
แค่เฉ
เดี๋ยวก็เป็นผักกระเฉดหรอก
กินดีๆสิลูก มันมีแต่เอาบิ๊บมาใส่ให้ดีไหมเนี่ยน้องพีมีแนวโน้มว่าจะเลอะ
จริงไม่งั้นเลอะแน่ๆเลยอ่ะน้องพีอ่ะเนี่ยดูดิเริ่มเละละ
อนุขอ น้องพีครับน้องพีต้องทำอย่างนี้ลูกจิ้มแล้วกินอย่างนี้อ้ามกัดกัดลงไปกัด
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวอร่อยลูก
เปรี้ยวอร่อย
นี่ค่ะ
Ketchup ไหนพูดสิ
เจ๊ถก
แค่ชอบ ใช้ได้ใช้ได้อ่ะกินดีๆกินดีๆนี่ทำแบบนี้น้องพี่ดูแบบนี้นะจิ้มแล้วก็กินอย่างนี้ลูก
เจ๊ถก ห้า
ใช่กัดด้วยสิลูกกัดง่ำ นี่
อันนี้
อืม ไก่ไก่ทอด ไก่ทอด
พี่ธีหนูกินแต่ ketchup แล้วเนี่ยหนูไม่กินเฟรนช์ฟรายแล้วเนี่ย กัด งับ
ต้องเอาพริกหมู
งับ
นี่เออเอาไปเลยตักไปตักไปพี่นนท์ <laughs> ทำไมน้องพี่เอามาไว้ที่เดียวกันหมดเลยลูกแคชชัพ อ่ะไก่ทอดไก่ทอด อ้ามกินเข้าไปคำใหญ่ๆเลยอร่อย
อ่ะป้อนพี่ธีด้วย
อ่ะพี่ที
อันนี้ป้อนพี่ธีหน่อยครับ
โอ้โหพี่ธีเฟรนช์ฟรายเต็มปากเลย
อร่อยไหมลูก
ไก่ทอด พี่นนท์มานั่งอย่างนี้ดิ นั่งด้วยกัน นี่ไงเอาปีกไปด้วย
อันนี้พี่กิน ketchup
อื้อหือ
เนี่ยอืม
ไปแกะให้ดี
นี่ทัพพี น้องพี่หนูไม่กินเข้าไปเลยหนูเลียแต่ซอสอย่างเดียวอะลูก
อะไร
ซอสไงหนูกินเฟรนช์ฟรายด้วยสิครับ พี่ธีก็ยังคงคอนเซ็ปต์ว่ากินแบบสะอาดสะอ้านอยู่นะ
แน่นอน อันนี้ไหมลูกมันบด
เดี๋ยว
มันบด
เดี๋ยว
น้ำพี่กินมันบดไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้อยู่
เอามาจาก
กินอันนี้อยู่โอเคลูก แม่ วันหลังมามีไม่ให้ซอสแล้วกินแต่ซอสไม่กินเฟรนช์ฟรายเลยฮะ เอ๊ะไม่ละเลงโต๊ะสิ
เอาบ้านหนู
ฮะ อืมอย่างนั้นล่ะลูกเก่งครับ
เดี๋ยวขึ้นนี้ก่อน
น้องพี่กินดีๆลูก ดูดูพี่ธีนั่งดูพี่ธีนั่ง นี่ดูน้องพีนั่ง
ไม่
เข้าปากเลยอ้ำเข้าปากอ้ำเลยเคี้ยวๆเลยครับ
เอาอันไหน
หนู
อ่ะน้องพีกินไก่ทอดเลยเก่งมาก
หาไม่เจอ ที่ปีกเอง